ใครที่ยอมให้คุณเป็นเจ้าของทั้งตัวแล้วก็หัวใจของเขาขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ว่าใครที่ยอมให้คุณเป็นเจ้าของเขานะคะ เป็นของคุณทั้งตัวแล้วก็หัวใจเนาะขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ควีนถือเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน 8 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ Strength นะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ มีพลังงานของคนธาตุดินธาตุไฟนะคะ ราศีมังกร แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ เขาเป็นของคุณทั้งตัวแล้วก็หัวใจเลยนะคะ Strength เนาะ เป็นของคุณเพียงผู้เดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักจริงรักมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆนะคะ เป็นคนที่รักใครยาก แต่ว่าถ้ารักแล้วก็รักเลย รักแล้วก็รักจริงนะคะเป็นคนไม่เจ้าชู้ เป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่ชอบเข้าสังคม ชอบอยู่คนเดียว มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณเป็นคนชอบเข้าสังคม บุคลิกของเขาอาจจะขัดกันกับคุณหน่อยนะคะ แต่ว่าฤาษีเนาะ ฤาษีก็คือชอบอยู่ในถ้ำนะคะ ชอบอยู่คนเดียว แต่ว่าเป็นคนมีความสามารถ เป็นคนเก่ง มีความรอบรู้นะคะ เรามาดูกันต่อเนาะว่าไพ่อยากบอกคุณว่าอะไรนะคะ คุณได้พบเจอกันหรือยัง คุณกับเขาน่าจะอยู่ไกลกันนะคะ 3 ไม้ ควีนถือไม้ ตัวเขาอาจจะเป็นคนไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยแสดงความรักกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ เป็นคนที่ไม่พูดมากเท่าไหร่นะคะ แต่มีความขี้หึงขี้หวงอยู่ภายในใจนะคะ แค่ไม่แสดงออกเนาะ มีอีโก้ มีฟอร์มนะคะ กลัวเสียหน้านะคะ จะไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ 3 เหรียญนะคะ คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมาก่อน เป็นเพื่อนกันมาก่อน ก่อนที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ เป็นแฟนกัน หรือว่าอาจจะ มีเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพื่อนคุณ คนรอบตัวคุณ ครอบครัวของคุณแนะนำให้คุณทั้งสองคนรู้จักกันก็ได้เช่นกันนะคะ 6 ไม้นะคะ เขาต้องใช้ความพยายามเยอะมากนะคะ กว่าที่จะพิชิตใจคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นค่อนข้างเยอะว่าคุณมีความจริงใจกับเขา แล้วก็เขาสามารถเชื่อใจคุณได้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นฤาษีเนาะ เขาไม่ได้ชอบใครง่ายๆนะคะ เขายอมเปิดใจให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาพิสูจน์แล้ว หรือว่าคุณพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าคุณจริงใจกับเขาจริงๆนะคะ เขาสามารถเชื่อใจคุณได้นะคะ เขาถึงยอมให้คุณทั้งตัวแล้วก็หัวใจ ตัวคุณจึงเป็นเจ้าของเขาทั้งตัวแล้วก็หัวใจนะคะ คุณสามารถเชื่อใจเขาได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ไกลกันกับคุณ คุณกับเขาจะอยู่ห่างไกลกันอยู่กันคนละที่ เขายังคงเฝ้ามองคุณอยู่ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครง่ายๆ คนคนนี้ไม่ใช่คนเจ้าชู้เนาะ สามารถเชื่อใจไว้ใจกันได้นะคะ แล้วก็ตัวคุณก็น่าจะพูดคุยกันได้ทุกเรื่องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะมีสถานการณ์ใดหรือเหตุการณ์ใดเข้ามาในชีวิต คุณทั้งสองคนก็พูดคุยเปิดใจแก้ไขด้วยกันมาตลอด ฝ่าฟันด้วยกันมาจนผ่านพ้นมาได้ในทุกๆเรื่องนะคะ 6 ไม้เนาะ ฝ่าฟันด้วยกันมานะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆก็พร้อมจะก้าวเดินไปพร้อมๆกันไม่ปล่อยมือกันนะคะ คนที่ยอมให้คุณเป็นทั้งเจ้าของตัวแล้วก็หัวใจของเขาก็น่าจะเป็นคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยด้วยตอนนี้นั่นเองนะคะ